สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 15 นาฬิกากันค่ะ เจ้าหน้าที่จากพม่าและลาวจะร่วมลาดตระเวนในแม่น้ำโขงร่วมกับเจ้าหน้าที่ไทยเพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติด นายเพิ่มพงษ์ชวลิตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปส.นำเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจาก3ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงคือจีนลาวและพม่าไปดูปฏิบัติการตรวจค้นเรือต้องสงสัยของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยในแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยนายเพิ่มพงษ์กล่าวว่าหลังจากนี้ทางพม่าและลาวจะร่วมลาดตระเวนกับไทยด้วยซึ่งจะช่วยให้การปฏิบัติการและการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดทำได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นเพราะไม่มีปัญหาเรื่องอำนาจการจับกุมว่าอยู่ในประเทศใดขณะเดียวกันเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในแม่น้ำโขงมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นรัฐบาลไทยได้สนับสนุนเรือรวมทั้งค่าน้ำมันและอุปกรณ์ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดให้พม่าและลาวด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในเขตปกครองพิเศษที่ไม่ได้อยู่ในการดูแลของทั้งสองประเทศลักลอบลำเลียงยาเสพติดออกจากพื้นที่ได้สสส.นำกระบวนการละครมาสร้างเสริมสุขภาวะทางปัญญาของเยาวชนและสุขภาวะปัญญาของสังคมโดยเน้นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เด็กและเยาวชนมีจิตอาสา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับมูลนิธิสื่อชาวบ้านภาคีละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงได้จัดเวทีสาธารณะเครือข่ายละครสร้างปัญญาจัดละครเปิดกะโหลกชะโงกดูเงาเพื่อเผยแพร่ประสบการณ์และความรู้จากการดำเนินโครงการพัฒนาเครือข่ายละครระหว่างปี 2556 ถึงปี 2557 ในจังหวัดเชียงใหม่ มหาสารคาม อุบลราชธานี ชลบุรี และสงขลา โดยวิธีการสร้างเสริมสุขภาวะทางปัญญาของเยาวชนและสังคมเน้นการเปลี่ยนแปลงจากภายในตัวเยาวชนและการเรียนรู้ผ่านกระบวนการละครบนพื้นฐานการปฏิบัติจริงทันตแพทย์สิริเกียรติเหลียวกอบกิจผู้อำนวยการสำนักสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรมสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพกล่าวว่ากระบวนการละครเป็นวิธีการที่สามารถช่วยสุขภาวะต่างๆทำให้เยาวชนมีสติปัญญาและมีความคิดเกิดแรงบันดาลใจในการทำงานเป็นพลเมืองที่มีจิตอาสา ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ ตำรวจบราซิลยิงแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม ประท้วงขึ้นค่าโดยสารรถประจำทาง ก่อนเหตุการณ์จะลุกลามบานปลาย ประชาชนในเมืองเซาโปโล ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของบราซิล ออกมาชุมนุมประท้วงการประกาศขึ้นค่าโดยสารรถประจำทางเมื่อวานนี้ หลังจากเพิ่งมีการชุมนุมประท้วงไปเมื่อสัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามค่ะ ตำรวจปราบจลาจลได้ตัดสินใจยิงแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม หลังจากผู้ประท้วงเริ่มขว้างปาประทัดใส่เจ้าหน้าที่ และเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลาย เหมือนการชุมนุมครั้งที่แล้ว ที่ผู้ประท้วงได้เข้าทุบกระจกของธนาคารและร้านค้า พร้อมกับจุดไฟเผา การประกาศขึ้นค่าโดยสารในครั้งนี้เกิดขึ้น หลังจากเพิ่งมีการประกาศปรับขึ้นไปเมื่อปีก่อน ซึ่งส่งผลให้ชาวบราซิลออกมาประท้วงต่อต้านทั่วประเทศมากกว่า 1 ล้านคน โดยสาเหตุของการประท้วงยังได้ขยายครอบคลุมประเด็นการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่นักการเมือง และบุคคลในรัฐบาล ส่งผลให้คะแนนนิยมของประธานาธิบดีดิลมา ลูเซฟ ร่วงกระทั่งประธานาธิบดีต้องกดดันให้นายกเทศมนตรีเมืองต่างๆ ยกเลิกการประกาศขึ้นค่าโดยสารไปก่อนในครั้งนั้น และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 15 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 16 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 7 เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง ข้อที่ 8 มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่